สวัสดีครับ ผมนายปรัชญาเจริญรัตน์นะครับ เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สองนะครับ ห้อง C นะครับ จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีจังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำการตรวจภายในนะครับ โดยทางทวารหนักหรือ rectum นะครับ คือนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องการทำการล้างมือนะครับ โดยยึดหลัก sterile นะครับ โดยล้างมือติดขั้นตอนนะครับ สมมุตินะครับว่าเราล้างล้างมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการใส่ถุงมือนะครับ เพื่อป้องกันการ contaminate หรือป้องกันการติดเชื้อจากคนไข้มาสู่เราแล้วเราสู่คนไข้นะครับ นี่คือถุงมือนะครับ เราทำการใส่นะครับ
ฮิสโพสหรือว่า
ถุงมือนะครับจะเป็นถุงมือ sterile นะครับ เราจะทำการใส่นะครับ เพราะว่า
ใส่ถุงมือ
สเตอร์ไลน์
ถุงมือ sterile นะครับ
ดูวิธีการกำถุงมือนะคะ
การใส่ถุงมือ sterile การการใส่ถุงมือ sterile ที่ดีก็ต้องใส่ให้มันแน่นๆนะครับ fix ไว้ดีๆนะครับ อ่ะคือแล้วแต่นะครับ คือบางที่จะใส่ถุงมือข้างเดียว บางที่จะใส่สองข้าง เพราะว่าเราใช้การตรวจเลยเราจะเอานิ้วครับ ยัดเข้าไปในรูทวารหนักนะครับ หรือ rectum นะครับ แค่สองนิ้วเท่านั้นนะครับ โดยเราใช้แค่มือเดียวนะครับ คือบางที่ก็ใช้สองมือบางที่ก็ใส่แค่มือเดียวแต่ในที่นี้ผมยึดหลักประหยัดจากศัลยกรรมหญิงนะครับโรงโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเราใช้แค่ถุงมือข้างเดียว อ่า ขั้นตอนต่อไปเราต้องทำการคือดูเอออาการ conscious ของคนไข้ก่อนว่าคนไข้รู้สึกติรู้สึกตัวดีไหมนะครับ
พวกเลว
เราต้องคนไข้คะขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตรวจเอ่อทวารหนักของคนไข้นะครับ ว่าทวารหนักของคนไข้นั้นมีริดสีดวงหรือมีก้อนมีเอ่ออาการผิดปกติแต่อย่างใดหรือเปล่านะครับ แล้วผมจะลองนะครับ อาจจะรู้สึกตึงๆนิดนึงนะครับคนไข้ครับให้คนไข้ระหว่างการสอดใส่นะครับ ให้คนไข้เบ่งไว้นะครับ เพราะว่าถ้าคนไข้ไม่เบ่งนั้นจะติดมากเลยนะครับ อ่า ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวเราจะพอเราเล็กพอเอาเอานิ้วนะครับแหย่ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะใช้วัตถุแท่งนะครับ เพื่อที่จะเออเขาเรียกว่าล่องไว้นะครับเพื่อที่จะดูภายในนะครับ ว่าภายในนั้นลึกๆแล้วมีเออปัญหาหรือหรือเปล่านะครับแต่เราจะเริ่มทำกันนะครับ เราก็จับก่อนนะครับเรา
ไม่ใช่กางเกงแดงมาจากไหน
ขั้นตอนแรกคือต้องเป็นดูนะครับ ดู
โรงเรียนไอ้อนุบาล
ดูเสร็จแล้วนะครับ ถ้าไม่ผิดปกตินะครับ เราก็จะเป็นคลำคลำถ้าไม่พบก้อนไม่พบอะไรนะครับ เราก็จะมาเคาะเคาะนะครับเคาะก่อนนะครับ ถ้าไม่มีอะไรก็ ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรนะครับ ต่อไปจะเป็นฟังนะครับ
ตด
ก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ก็กลิ่นเล็กน้อยเนาะ อ่ะต่อไปเราจะเป็นการเข้าไปเอ่อทำการล้วงดูในทวารหนักนะครับ ว่าทวารหนักนั้นมีสิ่งแปลกปลอมอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ แล้วก็ขออนุญาตให้นะครับคนไข้เบ่งไว้ตลอดเวลานะครับเราทำการสอดใส่แล้วนะครับ
โอ้ยอีเต้มึงไม่มีอะไรทำยังไงอีสัตว์ กูนอนอยู่ไม่เห็นเหรอ
คนไข้ อันนี้คนไข้เขาไม่ยอม
ถ่ายที่อื่นเลยไป
อันนี้คนไข้เขาไม่ยอม เราก็จะจบการให้การพยาบาลเพียงไว้เท่านี้
มึงก็ออกไปข้างนอกไป
เราก็จะจบแล้วเพราะคนไข้เขาไม่ยอม เราก็จะไม่ฝ่าฝืนเพราะคนไข้ palliative care เราต้องเออให้คือทำตามเขาทุกอย่าง ถ้าเขาตามที่เขา request มานะครับ เราก็จะจบการเอ่อการให้การพยาบาลเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ